รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ รายการพุทธปัญญาภิรมย์วันนี้ เรามีเรื่องต้องส่องสิ่งสงสัยกันต่อ หลังจากที่อดใจรอกันมาหนึ่งวันเต็ม แต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรบ้างนั้น เราไปรับชมกันเดี๋ยวนี้เลยนะคะ กับช่วงธรรมาภิรมย์ค่ะ ช่วงธรรมาภิรมย์ ถ้าเรารักคนที่มีเจ้าของ แต่ไม่ได้หวังครอบครอง หรือไปแย่งเขามา จะมีบาปหรือผิดศีลข้อสามไหมเจ้าคะ
<laughs> ทันสมัยมาก หมายถึงเรื่องความรัก ไปรักที่เขา มีเจ้าของแล้ว แล้วก็ ไม่ได้หวังจะครอบครองนี่นะ ถ้าถามว่าผิดศีลไหมไม่ได้ผิดอะไรเลย เพราะว่าความรักในท่านทั้งหลาย มีอยู่สองประเภท คือ รัก แบบราคะ กับรักแบบเมตตา ต้องแยก รักแบบราคะก็คือรักแบบมีกิเลส เหมือนกับชายหญิง ทั่วไปเขารักกัน เหมือนกับสามีภรรยารักกัน นั่นเขาเรียกว่ารักแบบราคะ สามีภรรยารักกันอยู่กันไปอยู่กันมา รักราคะ กลาย กลายเป็นรักแบบเมตตาเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน เนี่ยไม่มีราคะเข้ามาเกี่ยวข้องก็มีอยู่ นะก็กลายเป็นรักแบบราคะ ไม่มีความเพลิดเพลินยินดีในเรื่องของกิเลสตัณหาอะไรต่างๆเป็นเรื่องดี ในกรณีที่รัก คนที่เขามีเจ้าของแล้วและก็ ไม่ได้หวังจะครอบครอง ก็ต้องดูว่ารักแบบไหน ถ้ารักแบบ ต้องการจะครอบครองอันนั้นเป็นราคะ ถ้ารักแบบเคารพนับถือ ยกตัวอย่างเลยนะ อย่างเรารักในหลวงอย่างเงี้ยเรารักด้วยความเคารพรักด้วยความนับถือ รักแบบนี้แหละท่านทั้งหลายจึงบอกว่าไม่ผิดศีลดีด้วย เพราะนั้นเรารักใครก็ตามนะขอให้เรารักแบบเมตตา รักแบบไม่ต้องการเป็นเจ้าของ รักด้วยความนับถือ นับถือในความดี นับถือในความรู้ นับถือในความสามารถ หรือจะรักแบบว่าเออรูปร่างหน้าตาดีพูดจาถูกใจอะไรต่างๆรักแบบนั้น เป็นความนิยมชมชอบ นะ แม้จะมีราคะแทรกเข้ามาบ้าง แต่ก็ หนักไปในทางเมตตา เป็นเหตุให้ ไอ้เมตตานี่ท่านทั้งหลายเป็นเหตุให้โลกสงบร่มเย็น เขาจะมีคู่ครองอย่างไรก็ตามเราไปรักเขาเนี่ยดีแล้วดีกว่าเกลียดเขา ถ้าเราเกลียดเขาสิท่านทั้งหลาย นะเราเกลียดเขานี่เป็นโทษเลยนะเป็นโทษเป็นบาป ทำให้ใจเราไม่สบาย หรือว่า เราเฉยๆต่อเขา มันไม่มีโทษอะไรเฉยๆแต่มันก็ไม่ได้ดีอะไรเลย ถ้าหากว่าเรารักเขา ปรารถนาดีต่อเขา นะแม้ไม่หวัง จะมาเป็นคู่คมคู่ครองอะไร เวลามีเรื่องมีราว อะไรขึ้นมาเราก็ไปช่วยเขาได้ ด้วยความเต็มอกเต็มใจ หรือว่า เวลาพบปะกันอะไรกันก็พูดคุยกันด้วยความสนิทสนม แสดงถึงความสนิทสนมคุ้นเคย เป็นประโยชน์ซะด้วยซ้ำไป แต่ว่า เป็นเรื่องของเมตตานะท่านทั้งหลายเมตตากับราคะนี่ใกล้กันมาก เมตตากับ ราคะใกล้กันมาก ตอนแรกมีเมตตา นะเข้านะเข้ากลายเป็นราคะ พอกลายเป็นราคะเสียเลย เช่น ผู้เป็นบิดาพอลูกสาวโตขึ้น ไปทำอย่างอื่นนะเปลี่ยนจากเมตตาเป็นราคะ ก็มีอยู่ติดคุกติดตารางกันไป เมตตาเด็กเกินไปว่างั้น เนี่ยบางทีก็คนทำงานด้วยกันบ้างอะไรบ้าง จากเมตตามาเป็นราคะ ความรักมันเปลี่ยน แต่จากถ้าหากว่าจากราคะมาเป็นเมตตาเนี่ยอยู่นาน ก็เหมือนกับที่ยกตัวอย่างมาเช่นสามีภรรยา อยู่ด้วยกันมานาน นะก็มีเมตตาต่อกัน รักสนิทสนมคุ้นเคยแต่ไม่ได้รักแบบราคะ นะรักแบบเห็นอกเห็นใจมีเมตตามีความปรารถนาดีหวังดีห่วงใยเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน นั่นแหละความรักอย่างนี้แหละดีมากท่านทั้งหลายแม้กับคู่ครองของตัวเองหรือแม้กับคนที่ไม่ได้เป็นคู่ครองของตัวเองแม้กับชาวโลกทั่วๆไป ขอให้รักกันแบบนั้นเพราะนั้นที่เราแผ่เมตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนั่นแหละที่เราแผ่เมตตาไปแม้จะเป็นการแผ่เมตตาระดับสูง แต่ก็มุ่งให้เราทั้งหลายมีเมตตาต่อกัน ก็เป็นเหตุให้เกิดความสุข นะเกิดความสงบในโลกนี้ นะไม่ได้เป็นการผิดศีลห้า แต่ถ้าหากว่ารัก แล้วก็ปรารถนา จะนำมาเป็นคู่ครองของตัวเองจะล่วงละเมิดไอ้นั่นผิดศีลแล้ว
ท่านคะเวลาตอนเช้าตื่นขึ้นมาตีสี่สวดมนต์แล้วไปทำให้คนข้างๆตื่นเพราะเสียงสวดมนต์ของเราเราจะบาปไหมคะ
ไม่บาปนะแต่ว่าไม่ควร ไม่บาปแต่ไม่ควร นะเพราะว่า ตื่นตีสี่จะสวดมนต์เนี่ย ต้องบอกกันก่อนนะต้องมีห้องสวด นะ ถ้าหากว่าอีกคนหนึ่งนอนอยู่อีกคนหนึ่งสวด เป็นการรบกวน ต้องยอมรับกันได้ซะก่อนแต่ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นปากเป็นเสียงกัน สวดมนต์เนี่ยไม่ต้องส่งเสียงก็ได้ ไม่ใช่สวดให้ตัวเองนะ สวดนี่ไม่ใช่ให้ตัวเองหรือให้คนอื่นไม่ให้ใครเลย เพราะว่าการสวดมนต์นั้นเพื่อให้ตัวเองสงบ ให้จิตสงบเท่านั้นเอง ไม่ใช่อย่าไปคิดว่าสวดให้ตัวเอง ไม่ไม่ต้องให้ใคร แล้วไม่สามารถให้ใครได้ด้วย สวดมนต์เป็นเรื่องเฉพาะตัวจิตตัวเองจะสงบ เออเมื่อสวดจบแล้วมันเป็นบุญเป็นกุศลจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลเออนั้นให้ไปได้แล้ว
ท่านคะคนที่เคยทำแท้งอยากทราบว่าเมื่อตายไปแล้วเขาจะต้องไป รับเคราะห์กรรมที่เคยทำแท้งไว้ ก่อนหรือว่ารับบุญที่เคยทำในขณะมีชีวิตอยู่ก่อนนะคะ
ไม่เคยทำแท้งซะด้วย เรื่องการทำแท้งในท่านทั้งหลายถามว่าบาปไหม เล่าเรื่องจริงดีกว่า มีโยมคนหนึ่งฮะ เคยทำ เดี๋ยวนี้ยังมีชีวิตอยู่ มาเปิดเผยให้อาตมาฟังก็ตกใจเหมือนกันนะชีวิตไม่เคยมีความสุขเลยทุกวันนี้ เขาก็มาถามว่าเพราะทำแท้งหรือเปล่า บอกไอ้เราก็ต้องโมเมบอกก็คง มันก็มีส่วนนะนะว่างั้นแต่เราก็ต้องทำบุญเยอะๆไว้อะไรไว้ มันคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเราทำผิด ทำไม่ถูกต้องซึ่งมันก็ผิดแหละ แต่มันก็ไม่ถูกต้อง เพราะนั้นต้องทำบุญเยอะๆทำบุญเยอะๆอุทิศส่วนกุศลไปให้แก่เด็กที่เขาจะมาเกิด นะอันนี้เรื่องการทำแท้งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็นบาปไหมเป็นบาปครับ ถามว่าตกนรกไหมไม่รู้ไม่เคย นะแต่ว่า ในปัจจุบันนี้เป็นทุกข์ไหมเป็นแน่ๆนะเป็นแน่ๆแต่ว่าบอกใครไม่ได้ นะบอกใครไม่ได้บางทีนี่น่าชื่นตาบานแต่ว่าอกตรม นะบางทีก็ ประสบเคราะห์ประสบกรรมอะไรที่มันไม่เคยคิดไม่เคยเห็นไม่เคย ว่าจะตัวเองจะได้รับอย่างนู้นอย่างนี้มันมีอุปสรรคมากมายชีวิตของโยมคนนั้นน่ะ
ลูกอยู่บ้านเดียวกันกับแม่ไม่พูดกับแม่มา สามสี่ ปีแล้ว แม่ก็เหมือนอยู่บ้านคนเดียว ไม่พูดไม่มองหน้าแม่ ถามว่าชีวิตของลูกคนนี้ในอนาคตจะเป็นอย่างไรคะ
ลูกคนนั้นอยู่ในที่นี้หรือเปล่า ไม่มีอะสิลูกอยู่ที่บ้านนะไอ้คนที่ถามคือแม่อยู่ที่นี่ ตอบแล้วลูกก็ไม่รู้อ่ะ ต้องเอาคนที่ทิ้งแม่ <laughs> ไม่พูดกับแม่ นะมา มาฟังด้วย จริงๆแล้วลูกที่ไม่พูดกับแม่เนี่ยมีเยอะ นะ มีเยอะเคยได้ยินได้ฟังแม่เคยมาเล่าให้ฟังพ่อเคยมาเล่าให้ฟัง จริงๆแล้วเนี่ย เรื่องนี้ถามว่าลูกผิดไหม ก็ผิดนะแม่ผิดไหมผิดเหมือนกันนะ ก็ผิดด้วยกันทั้งคู่คือ ไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของทิฏฐิมานะ ทิฏฐิความเห็นความคิดความเห็น ทิฏฐิมานะเนี่ยบางทีก็เป็นเหตุให้เกิดอย่างนี้ขึ้น นะเกิดความ ไม่ผาสุกในครอบครัว จริงๆแล้วไม่มีอะไรหรอกอยากเอาชนะเฉยๆนะ ลูกก็อยากให้แม่แพ้ แม่ก็อยากให้ลูกแพ้ ต้องการให้ลูกมาคุยก่อนมาทักก่อนนะไอ้ลูกก็ต้องการให้แม่มาง้อไอ้นู่นไอ้นี่ทุกคนมีอารมณ์ด้วยกัน เพราะนั้น ในในในเชิงปฏิบัติหรือว่าทั่วๆไปเท่าที่เคยเห็นเนี่ยแม่จะยอมลูกก่อนนะ ยอมไปทักลูกคุยกับลูก ง้อลูก นั่นแหละแล้วครอบครัวจะเป็นสุขนะ แท้ที่จริงแล้วเนี่ย ชีวิตแม่กับชีวิตลูกประเภทนี้นะคนที่ขาดทุนจริงๆก็คือแม่ ลูกเขาไม่ค่อยขาดทุนหรอก เพราะว่าเดี๋ยวเขาโตขึ้นทุกวันนะ แต่ว่าแม่แก่ลงทุกวันนะ อืมนั่นแหละนั่นแหละไอ้โตขึ้นทุกวันกับแก่ลงทุกวันนี่ไม่เหมือนกันหรอก นะโตขึ้นทุกวันเขาแข็งแรงขึ้นทุกวัน นะเข้านะเข้าเขาก็ไป เพราะเขาแข็งแรงเต็มที่ไอ้แก่แล้วมันไปไหนไม่รอดต้องอาศัยเขา นะมันแย่ลงทุกวัน เพราะฉะนั้นต้องยอม ยอมทักลูกง้อลูก ร้องห่มร้องไห้บางทีก็ต้องยอม
การที่เราพูดปดเพื่อให้ตัวเองรอดจากภัยอันตรายถือว่าจะผิดศีลข้อสี่ไหมคะ
ผิดศีลแต่ตัวเองรอดอันตรายได้ คนละเรื่องนะ พูดปดเพื่อให้ผิดศีลก็เหมือนฆ่าสัตว์เพื่อให้ตัวเองอยู่รอดนั่นแหละ นะ ใช่ไหมฆ่าสัตว์เรื่องหนึ่งอยู่รอดเรื่องหนึ่ง เรื่องผิดศีล ผิดศีลนี่ผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือต้องดูองค์ศีลนะองค์ศีลแต่ละข้อพูดปดผิดองค์ข้อไหนบ้างองค์ศีลข้อที่สี่จะมีสี่ข้อหรือไง จะไม่ถนัด นะก็ครบองค์แล้วล่ะพูดปด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ตัวเองอยู่รอดก็แสดงว่าจงใจพูดปดอยู่แล้ว ก็เพื่อให้ตัวเองอยู่รอดมันมีเป้าหมาย <laughs> นะมีเป้าหมายที่ที่ชัดเจน เพราะนั้นเรื่องการผิดศีลท่านทั้งหลาย ปัจจุบันนี้เรากำลังพูด กำลังรณรงค์ให้รักษาศีลห้า รักษาศีลห้า เรียกว่า หมู่บ้านรักษาศีลห้า อันนี้เป็นของเจ้าประคุณสมเด็จ พระมหาราชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จสังฆราช ทรง ดำริขึ้นคิดขึ้นแท้ที่จริงแล้วเนี่ย ก่อนหน้านั้นเจ้าประคุณสมเด็จวัดราชบพิตรสมเด็จสังฆราชนะวัดราชบพิตรเจ้าประคุณสมเด็จพระสังฆราชวัดบวรนิเวศ ก็ ทรงเน้นย้ำแต่ก็ไม่ได้ทำเป็นทางการ นะเจ้าประคุณสมเด็จนี้ทำเป็นทางการเข้ามหาเถรสมาคมออกระเบียบขึ้นมา ให้พระสงฆ์รณรงค์ แล้วก็คสช.นี่ช่วยกัน ในการให้หมู่บ้านรักษาศีลห้า คือคือรักษาศีลห้าสักครึ่งหนึ่งก็ยังดี นะ ก็จะทำให้โลกร่มเย็นสงบสุขขึ้น อาตมาก็ขอ สนับสนุนเต็มที่เพราะว่า บ้านเมืองเราตอนนี้ เราเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยสงบ อาตมาก็เลยเขียนหนังสือไว้เล่มหนึ่งเขียนจบแล้วแต่ว่ายังไม่ได้พิมพ์ ศีลห้ารักษาโลก ศีลห้านี่รักษาโลก โลก โลกมนุษย์นะนะ เพราะว่าถ้ามีศีลห้าอย่างเดียวโลกสงบสุขเย็นสบาย น่าอยู่ นะ ท่านทั้งหลายอย่าไปคิดว่าศีลห้าเนี่ยมันยากจริงๆรักษาศีลห้าง่าย ง่ายมากก็คือรักษาปกติเหมือนท่านทั้งหลายเนี่ยอยู่ตรงนี้ก็มีศีลห้ากันหมดทุกคนเลย เต็มเลยตอนนี้ นะ เพราะว่าท่านทั้งหลายก็ไม่ได้พูดโกหกอะไรใครไม่ได้กินเหล้าเมายาไม่ได้ผิดลูกผิดเมียใคร นะไม่ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ได้มาลักขโมยอะไรใคร ตอนนี้ศีลห้าครบบริบูรณ์ สงบเรียบร้อยดี ใช่ไหม ทีนี้ถ้าทำอย่างนี้ตลอดไปเนี่ยกลับบ้านก็ยังเป็นอย่างเงี้ยอยู่ที่ไหนก็เป็นอย่างเงี้ย แล้วโลกนี้ก็จะน่าอยู่ไอ้ที่มันวุ่นวายก็เพราะว่าคนที่ละเมิดศีลห้าเท่านั้นเองเพราะนั้นการที่ให้มีศีลรักษาศีลเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีที่งาม นะ ขอให้ทำอะไรเป็นปกติกันแล้วกันคำว่าศีลนี่คือปกติทำอะไรให้เป็นปกติ นั่นแหละ เป็นการมีศีล ถ้าผิดปกติเมื่อไหร่ก็คือผิดศีล เท่านั้นเอง ง่ายมากจำง่ายๆผิดปกติเมื่อไหร่ก็ผิดศีล ยกตัวอย่างท่าน ทานอาหารดื่มน้ำธรรมดาเป็นปกติ พอไปดื่มสุรา ไอ้สุรามันผิดแล้ว ไม่ใช่คนตื่นขึ้นมาเกิดมาแว่แว่ดื่มเหล้า ไม่ใช่นะมันมาฝึกทีหลังผิดปกติทีหลังเรื่องอื่นก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการให้รักษาปกติของตัวเองเขาไว้
การเชื่อเรื่องบูชาพระราหูเป็นของศาสนาพุทธหรือไม่ ทำไมคนจึง ทำเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็หาผลประโยชน์ในการขายของบูชากันเยอะแยะไปหมดเลยคะ
คำตอบมีอยู่แล้วนี่ ก็บอกว่าหาผลประโยชน์ เยอะแยะ ใช่ไหมนั่นแหละคือเป้าหมายวัตถุประสงค์ถามว่า ในพุทธศาสนามีไหมไม่มีหรอก
ที่ว่าหลายคนสงสัยนะคะ เรื่องของการที่พระสงฆ์จับเงินกับไม่จับเงินนะคะท่านเจ้าคุณ
เอ่อเรื่องจับเงินไม่จับเงินนี่นะอาตมาก็จับฮะ แน่นอนนะบอกได้เลยว่าจับ ถือคติ ถามว่าผิดไหม ถ้าจับว่าผิดก็ผิดนะ ถ้าจับไม่ผิดก็ไม่ผิด โบราณท่านว่างี้ ถ้ายังไม่เห็นเงินเป็นเศษกระดาษ ก็อย่าบังอาจเก็บเงิน นะ ชอบใจมาก ถ้ายังไม่เห็นเงินเป็นเศษกระดาษ ก็อย่าบังอาจเก็บเงิน คนที่ทำงานกับเงินเนี่ย ต้องเห็นเงินเป็นกระดาษนะ เป็นเศษกระดาษ อย่าไปตีค่าว่ามันมีค่า ถ้ามีค่าเห็นตีค่าเมื่อไหร่นะ ความโลภะมันเกิดขึ้นนะกิเลสมันเกิดขึ้น ทุจริตคอร์รัปชันได้โกงได้ ถ้าเห็นเงินเป็นเศษกระดาษเหมือนนายธนาคารทั้งหลายหรือว่า ขายข้าวขายของเป็นลูกจ้างเขาเนี่ย นับเงินนับทองอะไรต่างๆนับไปเป็นปกติธรรมดาธรรมดาก็เห็นเงินเป็นกระดาษ จริงๆแล้วเนี่ยนะตามพระบาลีเนี่ยที่บอกว่า ภิกษุ ห้ามจับเงินและทองเนี่ยคำว่าเงินก็คือธาตุเงินนะธาตุเงินธาตุทอง เวลานี้มันไม่ไม่ใช่เป็นตัวมันไม่ใช่เป็นธาตุเงิน ธาตุเงินก็คือตัวที่เป็นเงินจริงๆอ่ะ ตัวทองก็ทองจริงๆสายสร้อยพวกอะไรต่างๆนั่นนั่นแหละนั่นแหละคือเงินทอง นะ ไอ้ปัจจุบันนี้ของเรานั้นเป็นธนบัตรนะ ธนบัตรนะมันเป็นธนบัตรก็คือกระดาษ อาตมาคิดว่ามันเป็นกระดาษ เท่านั้นเองแต่ว่าเป็นกระดาษที่มีคุณค่าเพราะฉะนั้นเรื่องเงินเรื่องทองกับพระในท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายต้องเข้าใจเข้าใจพระ พระต้องเข้าใจญาติโยม แล้วก็ต้องรู้ฐานะ เพราะว่าก็ถึงบอกไงบอกว่าถ้ามีความรู้สึกว่าเงินหรือธนบัตรเนี่ยมีคุณค่าเมื่อไหร่นะ ความเป็นพระก็ลดน้อยลงไป เพราะอะไรเพราะว่าโลภะมันเริ่มจะเกิดขึ้นไง นะเข้านะเข้าเห็นเงินกองโตขึ้นมาโอ้ยทุจริตคอร์รัปชันโกงวัดโกงอะไรต่างหากโอ้ยไปกันใหญ่เลยในพระวินัยก็บอกว่าแม้ยินดีที่เขาเก็บไว้ให้เพื่อตนก็เป็นนะ เป็นอาบัติเหมือนกัน เนี่ยตัวเองไม่ได้จับหรอกฮะแต่ว่ามองดูเขาเขานับเงินให้เรา แค่นั้นก็เป็นเหมือนกันนะ นะถ้าเป็นเหมือนกันแล้วก็จับซะเลยไม่ดีกว่าเหรอ ใช่ไหมไม่ต้องไปจ้างใครมานับไม่ต้องอะไรแล้วเราก็เออเรามีฝากเดี๋ยวเราไปทำบุญทำกุศลเออนี่เงินวัดทำมันน้ำบัญชีฝากธนาคารประกาศให้ญาติโยมรู้นะสร้างโน่นสร้างนี่ทำโน่นทำนี่แล้วก็เป็นประโยชน์แก่พระศาสนา ท่านทั้งหลายลองนึกดูกันแล้วกันนะอันนี้คือข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นว่าระหว่างธาตุเงินธาตุทองเนี่ยเป็นอย่างไร ก็ขออนุโมทนานะ ปัญหานี่ท่านทั้งหลาย ปัญหาที่ถามมาหรือยังไม่ได้ถามอะไรก็แล้วแต่ มันเป็นเรื่องที่ทำให้เราเข้าใจ ตามข้อเท็จจริง เข้าใจตามเรื่องที่ควรจะเป็น และปัญหานี่แหละท่านทั้งหลาย มันก็มีโทษ นะปัญหานี่มีโทษ ก็คือเรามีความสงสัยอยู่ตลอดเวลา แม้เรื่องไม่ควรสงสัยก็สงสัย เมื่อเราสงสัยอยู่เรื่อยใจของเราก็ไม่ ไม่ไม่ไม่หลุดได้สักที นะติดห่วงอยู่กับสงสัยนั่นแหละ เพราะฉะนั้นโบราณท่านจึงบอกว่า สงสัย ในสิ่งที่ควรสงสัย นะสิ่งใดที่ไม่ควรสงสัยหรือเราตอบเองได้เข้าใจเองได้ ก็ควรจะให้ผ่านไป ทั้งนี้ก็เพื่อให้เราไม่ต้องวิตกกังวลไม่ต้องคิดอะไรมาก ปัญหาที่ควรสงสัยก็คือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับตัวเอง เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากการประพฤติปฏิบัติธรรม เมื่อเราประพฤติปฏิบัติธรรมได้อย่างนี้ แค่นี้ มีความสงสัยอย่างนี้ก็นำมาปัญหานั่นแหละไปถามครูบาอาจารย์ ให้ท่านตอบเพื่อคลายสงสัยให้แก่เรา นะเราก็จะได้ไม่ต้องวิตกกังวลในเรื่องปัญหานั้น ปัญหาเรื่องการปฏิบัติธรรมปัญหาเรื่องการทำสมาธิปัญหาเรื่องการทำบุญนะ ไม่ใช่ปัญหาโลกแตก ปัญหาโลกแตกเยอะแยะอย่างวันนี้ก็ตอบปัญหาโลกแตกหลายเรื่อง นะ แต่ว่าเอาเหอะถามมาก็ตอบไป จริงๆแล้ว นะปัญหาที่ควรสงสัยก็คือปัญหาของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ว่าไม่ควรเป็นปัญหาโลกแตก ถ้าเป็นปัญหาโลกแตกตัวเอง ก็หายสงสัย บางทีก็ไม่ได้สงสัยเลยเราก็ถามไปงั้นแหละ ฟังแล้วก็ดีตอบดีหรือตอบไม่ได้ตอบไม่ได้เรื่องอะไรก็แล้วแต่ก็คิดไปอีกเรื่องหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราสงสัยจริงๆถาม สงสัยจริงๆแล้วก็เป็นปัญหาการประพฤติปฏิบัติของเราจริงๆส่วนตัวจริงๆแล้วก็ได้ประโยชน์จริงๆ ให้สงสัยแล้วก็ถามนั่นแหละท่านทั้งหลายเราจะเกิดปัญญา เกิดความรู้เกิดความเข้าใจ ในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงหวงห้ามเรื่องการถามปัญหา มีคนไปถามปัญหาพระพุทธเจ้ามากมาย แต่ว่า เป็นปัญหาเฉพาะตัวเมื่อพระพุทธเจ้าตอบแล้วหายสงสัย เมื่อหายสงสัย ก็ทำให้บรรลุธรรมได้ บางเรื่องพระไม่กล้าถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็รู้ว่าพระสงสัยเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยถามเอง ตอบเองครับ ถามเองตอบเอง มีเยอะ ในพระไตรปิฎกนะ มีประเภทปัญหา ถามเองตอบเอง มีปัญหาหลายข้อที่พระพุทธเจ้าไม่ทรงตอบ เขาเรียกว่าอวยากตะปัญหาปัญหาที่พระพุทธเจ้าไม่ทรงพยากรณ์ ก็คือไม่ตอบ เพราะว่าตอบไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร ไม่ได้สาระอะไรแก่คนฟังเพราะฉะนั้นก็ไม่ทรงตอบ ยกตัวอย่าง ถ้ามีถามว่าโลกหน้ามีจริงไหม นรกมีจริงไหมสวรรค์มีจริงไหม ท่านทั้งหลายวันนี้ถาม เดี๋ยวมีพระอีกองค์หนึ่งมาก็ถามอีกเหมือนกันนะ ยังไงยังไงก็ไม่หายสงสัย เพราะฉะนั้นอย่างนี้เขาเรียกว่าอวยากตะปัญหา ปัญหาที่ไม่ทรงตอบ เพราะว่าไม่เกิดประโยชน์อะไร หรือว่าไม่เด็ดขาดลงไป พระพุทธเจ้าก็จะตอบตอบว่าเออไปปฏิบัติกรรมฐานปฏิบัติอย่างนั้น แล้วก็ ไอ้ปัญหานี้จะรู้เอง เหมือนกับพระองค์หนึ่ง นะเก่งในการเคาะกะโหลกคนนะ เคาะกะโหลกคนตายเนี่ยนะเคาะป๊อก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 รู้เลยว่าไปเกิดที่ไหน เนี่ยคราวนี้มีคนเอากะโหลกพระอรหันต์ไปเคาะป๊อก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  เอ๊ะไม่รู้ไปเกิดที่ไหน เออ พระพุทธเจ้าก็บอกอยากรู้อยากรู้โอ้โห คนประเภทนี้นะอยากรู้แล้วเกินไปเกิดที่ไหนไม่รู้ พระพุทธเจ้าบอกบวช บวชกันแล้วกันปฏิบัติธรรมพอสำเร็จแล้วก็รู้เองอ่ะ ก็บวชพอบวชแล้วก็เป็นพระอรหันต์พอเป็นพระอรหันต์ปั๊บ ไม่ต้องเคาะเลยฮะรู้เลยว่าอ๋อนี่คือกะโหลกพระอรหันต์ หมดกิเลสแล้วไม่เกิดอีกแล้ว อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ อันเนี้ยคือพระพุทธเจ้าก็จะทรงทรงใช้ระบบอย่างนี้มีมากถ้าหากว่าเราศึกษาพระไตรปิฎก อ่านให้ละเอียด อ่านให้ ใช้สติปัญญานะ ได้ความรู้ แล้วเราก็จะได้ ข้อปฏิบัติแนวทางที่ดีที่ถูกต้อง ชีวิตของเราเนี่ยมันสั้นมันน้อย นะ ก็จะทำให้ชีวิตของเรานี่มีประโยชน์มากขึ้น
ได้ส่องสิ่งสงสัยกับทางโครงการเรายกวัดมาไว้ที่เซเว่นกันไปแล้ว ช่วงหน้าเรายังมีคำถามจากผู้ชมทางบ้านมาให้ติดตามกันด้วยค่ะ ช่วง ธรรมะกระจ่าง วันนี้มีผู้สงสัยว่าการขออโหสิกรรมจากผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วทำได้หรือไม่และทำอย่างไร เราไปฟังคำแนะนำพร้อมๆกันเลยค่ะ
การขออโหสิกรรมก็ขอให้ผลที่กระทำนั้นให้ล่วงแล้วกันไปให้หมดกันไปอย่าได้มีเวรต่อกันอย่าได้โกรธกัน จะได้รู้สึกไม่ดีต่อกันทำนองนี้อโหสิก็แปลว่าให้มันเป็นไปแล้ว เป็นไปแล้วก็ขอให้แล้วกันไปเถิด อย่าได้ถือสาหาความอะไรกันอีกเลยทีนี้ถ้าเกิดว่าบุคคลผู้นั้นเขามีชีวิตอยู่ ก็จะทำให้เรามีความมั่นใจได้ว่าผู้ที่เราประพฤติบกพร่องผิดพลาดล่วงเกินเขานั้นเขาได้รับทราบ แล้วเขาก็ให้อภัยเราว่าอโหสิให้นะ แปลว่ายกเลิกกันไปนะ มีปัญหาว่าถ้าหากว่าบุคคลผู้นั้นคือคู่กรณีเขาหาชีวิตไม่ เช่นเข้าไปอยู่ในแดนไกลหรือเขาตายจากโลกนี้ไปถามว่าจะทำได้ไหม ก็ตอบว่าทำได้เช่นเดียวกัน ปรารภจิตใจของตัวเองเป็นสำคัญ เราประพฤติบกพร่องผิดพลาดต่อใครถ้าหากว่าเราเองเนี่ยเกิดความรู้สึกขึ้นมา แล้วเราก็บอกกับใจตัวเองว่าเราได้ผิดไปแล้วนะขออโหสิกันเถอะ แล้วเราก็ตั้งอกตั้งใจว่าตั้งแต่บัดนี้ต่อไปจะไม่ทำแบบนั้นอีก ก่อนจะพูดก่อนจะทำอะไรเนี่ยเราจะมีสติประจำจิตประจำประจำใจ จะพูดจะทำเนี่ยด้วยความรอบคอบ จะพูดจะทำให้บกพร่องผิดพลาด ถ้าหากว่าเราประพฤติปฏิบัติเช่นนี้ก่อให้เกิดผลดีต่อชีวิตจิตใจของเรา ถามว่าก่อให้เกิดผลดีอย่างไรก็คือจะทำอะไรใช้ความระมัดระวังเสมอ จะพูดก็มีความระมัดระวังไม่พูดให้ใครช้ำไม่ทำให้ใครเคือง อันเป็นเรื่องเนี่ยทำให้เราตั้งอยู่ในความไม่ประมาท แล้วเราจะได้ใช้โอกาสเนี่ยปฏิบัติต่อคนอื่น เพื่อให้เกิดความสุข เช่นจะพูดอะไรไม่ให้เขาเสียใจ จะทำอะไรไม่ให้เขาเสียหน้า จะจะปฏิบัติการอย่างหนึ่งอย่างใดไม่ให้เขาเสียชื่อ ทำได้เช่นนี้จะก่อให้เกิดผลดีเป็นอโหสิกรรมอีกประเภทหนึ่ง ก็คือปรารภที่จะพัฒนาชีวิตจิตใจของตัวเองให้มีสติสัมปชัญญะ ไม่เลิกละในการที่จะทำอะไรเนี่ยแบบประเภทที่เรียกกันว่าเอาแต่ใจตัวเอง คำนึงถึงผลเสียหายที่จะตามมา ถ้าหากประพฤติได้เช่นนี้ ก็ก่อให้เกิดผลดีตรงกับความประสงค์ในเรื่องอโหสิกรรม
และหากสมาชิกท่านใดในครอบครัวมีข้อมูลที่น่าสนใจ หรือมีคำแนะนำติชม ก็สามารถติดต่อรายการของเราได้ค่ะ ที่ รายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชน เลขที่ สามหนึ่งสาม อาคาร ซี พี Tower ชั้น ยี่สิบหก ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ หรือส่งแฟกซ์มาได้ที่ ศูนย์สอง หกสามแปด สองห้าศูนย์แปด ค่ะ สัปดาห์หน้าขอประกาศล่วงหน้าเลยนะคะ ว่าเราจะนำสุดยอดพรธรรมะจากพระอาจารย์ชื่อดังทั่วประเทศ มาร่วมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันแบบจุใจเลยทีเดียว รับรองว่าทุกท่านจะมีความสุขล้นจนข้ามปีเป็นแน่ มาพบกันให้ได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ